ขยี้ตารัวๆนึกว่านักแสดงสาวดังคนนี้คือลิซ่า ROCKSTAR มาแรงแบบฉุดไม่อยู่จริงๆค่ะสำหรับเพลง Rockstar ของลิซ่าที่นอกจากเนื้อร้องและท่าเต้นหลายคนต่างแกมา cover เรื่องสไตล์การแต่งตัวก็สวยแป๊ะทำถึงมากๆต่างแต่งตัว cover แบบสาวลิซ่ากันจำนวนมาก ล่าสุดนักแสดงสาวชื่อดังหญิงอันดาประกอบกิจก็แต่งตัว cover เป็นสาวลิซ่าที่เหมือนแป๊ะจนขนลุกโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว Y I N G A N A D A พร้อมแคปชั่นระบุว่า Rockstar งานนี้ทอพักคนบันเทิงและแฟนคลับฮือฮาแห่กดไลค์คอมเมนต์ชมจำนวนมากอาทิทำถึง นี่คือหนึ่งคนที่เราวันก่อนยังคุยกับเพื่อนว่าเมื่อไหร่จะทำ cover นี่แหละแหละมาแล้ววววเหมือนมากกกที่สุด นึกว่าลิซ่าจริงๆ ถูกต้องมากกกเป็นต้น